สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 เมษายน 2558 ค่ะ
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ จังหวัดจันทบุรีร่วมกับกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรี จัดการประชุมเตรียมการฝึกซ้อมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยด้านความมั่นคง และการฝึกทดสอบเผชิญเหตุ จังหวัดจันทบุรีประจำปี 2558 ค่ะ เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ที่ห้องประชุม 4 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนายสมหมายวิเชียรฉันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เป็นประธานการประชุมเตรียมการฝึกซ้อมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยด้านความมั่นคงและการฝึกทดสอบแผนเผชิญเหตุจังหวัดจันทบุรีประจำปี 2558 ที่กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6-8 พฤษภาคม 2558 ที่พื้นที่ตำบลทุ่งขนาน ตำบลสะตอน อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรีทั้งนี้เพื่อความเรียบร้อยของการฝึกซ้อมดังกล่าว ทางจังหวัดจันทบุรีจึงร่วมกับศูนย์จัดระบบป้องกัน เพื่อจัดระเบียบพื้นที่ชายแดน กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรี จัดการประชุมเตรียมการฝึกซ้อมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยด้านความมั่นคง และการฝึกทดสอบแผนเผชิญเหตุ จังหวัดจันทบุรีขึ้นในวันนี้ โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุมสำหรับการประชุมดังกล่าวเป็นการชี้แจงในรายละเอียดเบื้องต้น เพื่อเป็นแนวทางเตรียมความพร้อมแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการฝึกซ้อมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยด้านความมั่นคง และการฝึกทดสอบแผนเผชิญเหตุจังหวัดจันทบุรี ซึ่งจะมีการฝึกซ้อมแผนอย่างเต็มรูปแบบ ให้ครอบคลุมทางด้านสาธารณภัย ด้านความมั่นคง และสอดคล้องกับสภาพความเสี่ยงในพื้นที่ รวมทั้งให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้มีบทบาทและมีส่วนร่วมในการฝึก เพื่อพัฒนาความพร้อม เพิ่มศักยภาพของหน่วยงานทุกภาคส่วนในพื้นที่ เพิ่มพูนทักษะสร้างความรู้ความเข้าใจในกระบวนการ ขั้นตอนการปฏิบัติกรณีฉุกเฉินอย่างเป็นระบบ แก่บุคลากรผู้ปฏิบัติงาน ให้ผู้ปฏิบัติมีความชำนาญในการใช้อุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ รวมถึงวิธีการปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงอันตราย ไม่สับสน ไม่ซ้ำซ้อน และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อให้การปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพ และความปลอดภัยสูงสุด ตลอดจนเพื่อเป็นการทดสอบแนวทางปฏิบัติ การประสานงาน และค้นหาจุดบกพร่อง ช่องว่างของการปฏิบัติในภาวะฉุกเฉิน เพื่อจะได้นำไปปรับปรุงแผนงาน และแนวทางปฏิบัติให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น ทั้งนี้การฝึกซ้อมดังกล่าวนะคะได้มีการกำหนดให้หน่วยงานที่ฝึกซ้อมแผนร่วมกันที่โรงเรียนทุ่งขนานวิทยา อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี ในวันที่ 6 และ 7 พฤษภาคมนี้ และกำหนดฝึกซ้อมแผนภาคสนามเต็มรูปแบบในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ระหว่าง 8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาค่ะ